เรียนรู้เรื่องราวหลากหลาย จะต้องร้องให้ดังทั้งใจ
สวัสดี ผมเอง Blippi วันนี้อยู่ที่ Peony Bakery ซีแอตเทิลวอชิงตันครับ โอ้โห ดูที่นี่สิครับ ว้าว เจ๋งมากเลยครับ เราอยู่หลังร้าน ส่วนที่เรียกห้องครัว ว้าว ดูนี่สิครับ ว้าว ดูสิครับโอ้โห ว้าว นี่คือผ้ากันเปื้อนดูสิ มีรูปดอกไม้ด้วย ใช่ ผ้ากันเปื้อนช่วยให้ทำขนมแล้วไม่เปื้อนไง ใช่ วันนี้กินผักมาเยอะเลยครับ กินของที่มีประโยชน์แล้วก็มากินของหวานๆได้ด้วยตื่นเต้นดีจังเลย <laughs> ไปกันเลย ว้าว ดูตรงนี้สิครับ โอ้โห ของเจ๋งๆเยอะเลย ใช่ อย่างถ้วยตวงอันนี้ไงโอ้ใส่ของลงไป แล้วดูว่าปริมาณส่วนผสมมากน้อยแค่ไหนด้วยถ้วยตวงนี้ โอ้โห นี่ก็คือทัพพีใหญ่ ว้าว เอาไว้คนให้เข้ากัน ว้าว ว้าว ดูนี่สิครับ โอ้ ใช่แล้ว ไม้พายไงล่ะแมว <laughs> เจ๋งดี อ่ะ วางเอาไว้ตรงนี้ก่อน ว้าว เหมือนเราจะมีน้ำส้มสายชู โอ้น่ากิน <laughs> เอาละวางคืนไว้ที่เดิม ว้าว มาสิ ว้าว อ่างล้างจานใหญ่มาก ว้าว เย้ <laughs> เอาไว้ล้างจานได้หลายใบเลย ว้าว <laughs> โอ้พอพูดถึงเรื่องล้างจาน โอ้โห สวัสดี ดูสิครับ นี่คือเครื่องล้างจาน เอาจานที่ใช้แล้วใส่ไว้ตรงนี้ จากนั้น ดึงลงมาปิดไว้ ใช่ เจ๋งดีนะครับ ว้าว โอ้โห ดูสิครับ นี่คือหัวเตา ว้าว ทำอาหารได้ทีละหลายเมนูเลย ว้าว หัวเตาหลายหัวมาก โอ้โห เห็นเปลวไฟเล็กๆ นี่ไหมล่ะครับ ใช่ นี่ไม่ใช่ของเล่นนะ เวลาทำอาหารต้องระวังให้มากด้วย <laughs> โอ้โห น่ากิน เย้ ดูขนมหวานๆพวกนี้สิครับ ว้าว นี่ก็คือมาการอง ดูน่ากินมากๆเลย ดูชิ้นนี้สิ ชิ้นนี้มีสีแดง ว้าว แล้วก็มีสีเขียว มีสีฟ้า แล้วก็มีสีส้ม โอ้ ดูสิ หยิบเอาสีส้มกับสีฟ้า <laughs> สองสีโปรดของผมเลยเดี๋ยวค่อยกินแล้วกันนะ <laughs> ว้าวมีคุกกี้งาดำด้วย น่ากินวู้มีคุกกี้โอเบะด้วยน่ากินดูซะก่อน บิมันออกมา ว้าวมีสีอะไรเนี่ยใช่ นี่ก็คือสีม่วง ครับไม่ต้องใส่สีเลยนะนี่ใช่นี่ก็คือสีของอาหารที่ใส่ในคุกกี้นี้สวยมากเลย <laughs> เอาละวางเอาไว้ตรงนี้แล้วค่อยมากินทีหลัง <laughs> โอ้โห ขนมอะไรน่ารักจังเลย ดูเหมือน สัตว์ชนิดไหนกันนะ ใช่ โม โม ใช่ วัวไง โอ้โหเค้กวานิลาใช่เค้กปาร์ตี้ของ Blippi สะกดชื่อผมพร้อมกันนะ BLIPPI Blippi ใช่ นี่ก็เค้กช็อกโกแลต3ชั้นดูน่ากินสุดๆนี่บางทีคุณกับผมก็ทำขนมพวกนี้ได้นะครับ ใช่งั้นวันนี้ทำมาการองกันดีกว่า เย้ ว้าวดูสิครับผมล้างมืออยู่ต้องถูมือสัก20วินาทีนะใช่20วินาทีนานแค่ไหนรู้ไหม ก็นานเท่ากับร้องเพลง ABC ได้รอบหนึ่งไงล่ะครับอยากร้องด้วยกันไหม A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z เฮ้ยครบแล้ว <laughs> ฮ่าเรียบร้อยล้างออกให้หมด ว้าว สะอาดหมดจดแล้ว <laughs> เอาล่ะเรียบร้อยปิดน้ำโอ้ อ๋อ ว้าว ตอนนี้พร้อมจะทำขนมอร่อยอร่อยกันแล้ว <laughs> โอ้ไงชื่ออะไรเหรอครับ
สวัสดีค่ะ ฉันเจนนิเฟอร์ เป็นคนทำขนมที่เพียวนีเบเกอรี่
ว้าวสวัสดีครับผม Blippi ครับนี่ส่วนผสมเหรอครับ
ค่ะ นี่เป็นส่วนผสมในการทำมาการอง
โอ้มีอะไรบ้างเนี่ย
อย่างแรกก็คือไข่ แป้งอัลมอนด์ น้ำตาล แล้วก็ส่วนผสมสำคัญอย่างเกลือ ถ้าเอามากินจะเค็มมาก แต่ถ้าใส่ของหวานจะดึงความหวานให้อร่อยขึ้นนะคะ
โอ้โหฟังดูน่ากินมากๆเมื่อกี้พูดถึงแป้งอัลมอนด์ทำไมถึงไม่ใช้แป้งอเนกประสงค์ล่ะครับ
แป้งอัลมอนด์มีความพิเศษ ถ้าใช้ทำมาการองเนื้อจะไม่เหนียวและเบากว่ามากเลยค่ะ
ว้าวเจ๋งมากเลยว่าแต่ขอผสมส่วนผสมให้ได้ไหมครับ
ได้สิ คุณเทส่วนผสมลงชามไปใส่เครื่องผสมอาหาร ส่วนฉันจะไปเตรียมเตาแล้วกัน
ตกลงว้าวเอาละมาเทส่วนผสมเข้าด้วยกันแล้วเอาใส่เครื่องผสมอาหารกันนะครับ เอาละ ก่อนอื่นใส่ เกลือก่อนครับ เรียบร้อย จากนั้น ก็ใส่น้ำตาล แล้วก็แป้งอัลมอนด์ ว้าว นี่ดูสิครับ ชามเล็ก ชามกลาง และชามใหญ่ <laughs> ซ้อนกันไว้ เรียบร้อย <laughs> ต่อไปใส่ไข่ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ต้องตอกไข่ก่อนสิ เอาละตอกกันเลย <laughs> ต่อไปก็เข้าเครื่องผสมอาหาร เย้ ว้าว เฮ้ยดูนี่สิ นี่เครื่องผสมอาหารไงล่ะครับ เครื่องใหญ่มากเลย มีตะกร้อตีไข่ซะด้วย ว้าว ปุ่มเดินเครื่องสีเขียว ส่วนปุ่มหยุดมีสีแดง แล้วก็มีชามยักษ์ให้เทส่วนผสมลงไป เอาละเทแล้วนะ เทลงไป มีส่วนผสมเทไว้ก่อนแล้ว ต้องทำในปริมาณเยอะแน่ๆเลย ว้าว เอาละส่วนผสมทุกอย่างอยู่ในนั้นแล้ว ดูให้แน่ใจว่าปิดฝาเรียบร้อย แล้วยกชามขึ้น เรียบร้อย ต่อไปก็บิดมาที่ตำแหน่งเปิดนี้ครับ แบบนี้ จากนั้นก็กดปุ่มเดินเครื่องสีเขียวใน 3 2 1 เย้ ดูมาทำงานสิ โอ้โห <laughs> เย้ ตีแป้งเสร็จแล้ว ว้าว ชามใหญ่มากเลย โอเค ขั้นตอนต่อไปก็คือ เอาแป้งที่ตีแล้วเทใส่ในถุงบีบนี้นะครับ ว่าแต่ถุงบีบมีรูปทรงเป็นรูปอะไรนะ โอ้ ใช่ คล้ายรูปสามเหลี่ยมเก่งมาก กางถุงออกแบบนี้ นี่ ตรงนี้ใส่แป้งผสมลงไป นี่ดูสิครับ ใช่ เรามีแป้งผสมที่ใส่ถุงบีบเตรียมเอาไว้แล้วว้าว <laughs> โอเค เจนนิเฟอร์ เอาแป้งผสมใส่ถุงบีบแล้วทำไงต่อครับ
ต้องตัดปลายถุงก่อนนะคะ
โอเค
ดูนะ ตัดของฉันเรียบร้อย
โอเค
ตาคุณบ้าง
โอเคครับ
เราจะทำมาการองรูปวัวกันนะคะ
โอ้โห
เอาล่ะก่อนอื่นเราต้องทำรูปวงกลมวงใหญ่ขึ้นมาก่อนนะคะ
โอเค
แบบนี้
ทำมาการองรูปวัว วงกลมอันใหญ่เป็นส่วนหัวใช่ไหมล่ะครับแบบนี้
ใช่ค่ะเป็นรูปหัวค่ะ
โอเค
แล้วก็ทำวงเล็ก2วงข้างบนตรงนี้นะคะ
โอเคครับ
อ้าวหยดซะแล้วอะ
<laughs> ไม่เป็นไร สนุกดีครับ <laughs> โอเคมองออกแล้วหัววัวมีสองหูได้ไหนลองสิ เอาละ วนแบบนี้ ใช่ แบบนี้แหละจากนั้นหนึ่งหู สองหู <laughs> สวยแล้ววัวต้องออกมาดูดีแน่เลย <laughs> เอาละทำให้เต็มเลยไหมครับ
ค่ะทำให้เต็มถาดเลยค่ะ
เอาละลุยกันเลย เย้ ว้าวสนุกดีเหมือนกันนะ
ค่ะตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวช่วยเอาไปใส่เตาอบสัก20 นาทีฉันจะไปเตรียมครีมให้นะ
อ๋อได้เลยเอาละเราจะเอาเข้าตู้อบ20 นาทีว้าวเอาละใส่ ถุงมือกันร้อนพวกนี้ซะก่อนเอาละ <laughs> เอาไปเข้าตู้เลย ว้าวผมใช้ถุงมือกันร้อนเพราะเตาอบไม่ใช่ของเล่นต้องระวังให้มากๆว่าแต่เจนนิเฟอร์จะว่ายังไงนะเธอบอก20 นาทีนี่ <sighs> รอนานเลยอ่ะเดี๋ยว นึกออกแล้วครับรู้ไหมระหว่างที่ผมรอผมชอบทำอะไรใช่ผมเต้นรอไงว้าว ได้ยินไหมใช่ออดดังแบบนี้คือได้ที่แล้ว <laughs> ใช่เดี๋ยวเปิดเตามาดูมาการองกัน <laughs> ว้าวว้าวร้อนมากเลยว้าว มันดูน่ากินมาก ว้าวดูซะก่อนต่อไปก็แต่งหน้านะ <laughs> ฮ่า ว้าว ดูน่าสนุกดีนะ นี่ ขอลองได้ไหมครับ
เอาสิ Blippi ลองได้เลย
ได้ โอเค เอ๊ะดูเหมือนมีสามสีตรงนี้ด้วยอ่ะ มีสีดำ แล้วก็สี นี่ก็คือสีขาว แล้วก็ดูเหมือนจะมีสีชมพู ไหนดูซิออกมาเป็นยังไง โอ้เยี่ยม จำก่อนหน้านี้ได้ไหม ใช่ รูปวัว วัวน่ารัก โม <laughs> ใช่ มีสองตา มีสองหู มีลายกับปากนิดจมูกหน่อย <laughs> โอเค วางคืนที่เดิมก่อน เริ่มที่สีดำก่อนนะ เอาละ เริ่มจากตาสองข้าง แล้วก็วาดลายข้างบน มีผมแบบนี้นะครับ <laughs> เอาละ ต่อไปเปลี่ยนเป็นสีชมพู <laughs> เอาละ สีชมพู แต้มตรงหู แล้วก็ที่ฐานจมูก และที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือสีขาวไง <laughs> ค่อยๆ แต้มตรง โอ้โอ้แย่แล้ว ผมบีบแรงไป แต่ไม่เป็นไร เรียบร้อย <laughs> ดูเป็นไงบ้างครับ เป็นไงเหมือนวัวไหม โม โม <laughs> ว้าว ดูดีเชียวล่ะ <laughs> เอาละ มาแต่งหน้ากันต่อครับ ว้าว ดูสิ นี่เค้กปาร์ตี้ของ Blippi น่าอร่อย <laughs> ว้าว นี่อะไรเนี่ย ใช่ มาการอง อร่อย ดูน่ากินมาก ๆ เป็นรูปอะไรนะ ใช่ ดูเหมือนกับหูกระต่ายของผมเลย ใช่ มาการอง หูกระต่าย Blippi สีส้มซะด้วย ดูน่ากินนะว่าไหม ใช่อ๋อนี่ ดูนี่สิครับ ผมมีน้ำตาลไอซิ่ง2อันครับ เห็นไหม สีโปรดของผมเลย สีฟ้ากับสีส้ม ไหนดูสิ ผมมีมาการอง Blippi เปล่านะ ไม่ใช่ ไม่มีเลยสักนิดเดียวอ่ะ บางทีนะ บางที เราเอาไอซิ่งพวกนี้มาแต่งหน้ามัน ปกติแล้วหูกระต่ายของผมจะสีส้ม แต่ผมจะใช้สีฟ้าด้วยครับ บีบออกมาเพียงเล็กน้อย โอ้ ดูดีนะเนี่ย แต้มจุดตรงนั้น แต้มตรงนี้ แต้มอีกตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วย ว้าว ไม่เหมือนหูกระต่ายของผมเลยว่าไหมล่ะครับ ไม่เลย ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ บางทีเราใช้ความคิดสร้างสรรค์ ใช่ แทบทุกครั้งที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ อยากทำแบบไหนก็ทำ แบบนี้ไงครับ วู้ฮู้ ดูสิครับ ว้าว น่ากิน ดูน่ากินนะว่าไหม น่าอร่อย แล้วก็ดูนี่ จะบีบให้ใหญ่ขึ้นอีกครับ ใช่ สีฟ้า โอ้บีบลงไปให้ทั่วเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะบีบสีส้มทับลงไป ว้าว เป็นไง ดูน่ากินไหม ครับ ดูน่ากินหรือยัง น่ากิน <laughs> อร่อยจริงๆด้วยครับ สนุกมากๆเลยล่ะครับ ได้ทำของหวานพวกนี้ไปพร้อมกันจริงไหม ใช่ ต้องขอขอบคุณเจนนิเฟอร์ที่ร้าน Peony Bakery Seattle Washington ครับ ว้าว เธอเก่งมากเลย มีแต่ของอร่อยทั้งนั้น <laughs> เอาล่ะ ต้องปิดรายการแล้ว แต่ถ้าอยากดูรายการมากกว่านี้ที่ต้องทำก็แค่ค้นหาชื่อของผม มาสะกดชื่อผมพร้อมกันนะ พร้อมไหม BLIPPI Blippi เก่งมาก เอาละแล้วเจอกัน บ๊ายบาย <laughs>
มากันเถิดทุกคน เรียนสนุกสุขสันต์ เรียนรู้เรื่องราวหลากหลาย จะต้องร้องให้ดังทั้งใจ